สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับวัยรุ่นทุนน้อยเหมือนเดิมครับพี่น้อง ก็พามาดูรถเกี่ยววรพจน์การช่างครับ ตัวนี้ ตัวเดิน 10 ครับ 10 HP นะพี่น้อง ปั๊มเบอร์ 22 ครับ ปั๊มแยกครับไม่ใช่ปั๊ม8เด้อปั๊มแยกครับ ปั๊มแยกเบอร์ 22 ครับ เครื่องก็ JO 8C ครับ ตัวแรงของเรา เท่านี้ก็จวดเหมือนกันพี่น้อง ดูเสียงตัวเดินครับ ตัวนี้เป็น 10 เพลาใหญ่ครับ ก็ลมจะแรงๆนิดนึงเนาะพี่น้อง เข้ายืนครับ ดันสบายเลยแบบนี้นี่ นี่ยิงเหมือนกันครับ ยิงคอเลยไม่ ใช้ลมครับพี่น้อง โอ้ลมแรงครับพี่น้อง ปีนี้น้ำเยอะครับพี่น้องปีนี้น้ำเยอะครับ โอ้ลมแรงมากพี่น้อง พายุน่าจะหมดแล้วเนาะพี่น้องลมแรงขนาดนี้ครับ น่าจะพัดไปตกที่อื่นแล้ว อันนี้กลางลมครับรับรองว่าหูอื้อแน่นอน รับรองลงจากรถ พูดอะไรนิว ก็ไม่ค่อยได้ยินนะ คันนี้ ใช้โซ่ขับคอพี่น้อง ใช้เป็นโซ่นะ แต่ก็เป็น SYK พี่น้อง ดูก็รู้ครับ เครื่องสืบ พวกลูกดาวก็เงียบพี่น้องเงียบเงียบดีครับเสียงกรรไกรใบมีดเนี่ยก็เงียบดีครับ โอ้ลมมากเลยพี่น้อง นี่เป็นเจ้าแรกที่เล่นรถเกี่ยวในเขตบ้านผมเนาะพี่น้อง ที่รถใหญ่ครับ เจ้านี้นะเล่น คนแรกเลยพี่น้อง ก็มีตอนนี้อยู่3 คันครับ มีอยู่3 คันเนาะพี่น้อง ดูมันเดินครับโอ้ โอ้เทอร์โบเดิมครับ จวดแล้วพี่น้องจวดแล้ว นี่ครับเขตแถวบ้านผมนี่ปีเดียวมีครั้งเดียวพี่น้อง ก็ต้องเช็ครถให้ถึงครับ ไม่งั้น จอดหนึ่งวันนี่เพื่อนเขากินหมดแล้ว ตัวเองไม่รู้ว่าจะเกี่ยวอะไรเนาะ วันเดียวนี่หายไปหลายร้อยไร่นะพี่น้องผมจะบอกไว้เลยเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ รถมาเยอะครับ ลงเกี่ยวนี่วันละไม่เกินไม่ต่ำกว่า10ครับวันหนึ่งนี่ ลงเกี่ยวพร้อมกันนี่ทุ่งหนึ่งทุ่งหนึ่งนี่ เพราะว่าสมัยนี้ใครก็ไม่ได้รอแล้วครับ ใครพร้อมใครรถใครพร้อมนี่ ได้เปรียบครับพี่น้อง แต่ว่ารถทีมงานนี้ทำงานประจำครับ ทำงานประจำเนาะ ก็ไปเกี่ยวข้าวนาปังตลอดครับ เกี่ยวเขตแถวน้ำชีครับ ไปเกี่ยวตลอดเนาะพี่น้อง ก็จะได้เปรียบตรงนี้แหละครับเพราะว่ารถทำงานตลอดครับ การันตีความแรงโดยช่างในดีเซลครับพี่น้อง ถ้าสติกเกอร์ช่างในดีเซลติดคันในนี่รู้เรื่องครับพี่น้อง เร็วมากครับจวดมากพี่น้อง ก็จะพักเที่ยงแล้วครับหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วพี่น้อง ลมก็แรงแรงพี่น้อง ลมแรงดีกว่าฝนตกเนาะ ถ้าฝนตกนี่เกี่ยวข้าวไม่ได้นะพี่น้อง ฝนตกปุ๊บลมแรงมาปั๊บเรียบร้อยเลยข้าว ล้มหมดครับพี่น้อง ถ้าปีนี้ข้าว นาปีไม่ล้มเหนียวสุดยอดเลย ดันสนั่นหวั่นไหวแน่รถเกี่ยวเนี่ย โอ้ลมแรงพี่น้องเอ้ย คันนี้ ปี 2009 ครับพี่น้องก็โอ้ยออกมาก็ กี่ปีละ ปีแล้วพี่น้อง10 ปีแล้ว9 ปี 10 ปีแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าคล่องใช้งานได้ปกติครับ เร็วทะลุ พิกัดพี่น้อง โอ้ลมไหม โอ้ลมแรงพี่น้อง ฝุ่นมาผมเต็มๆแล้ว ดันเต็มที่แล้วพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยวรพจน์ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมครับกดกระดิ่งให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยเจ้าวรพจน์การช่างครับ ปี 2009 ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ